ขอเชิญร่วมงานสมโภชหลวงพ่อองค์ตือ บวงสรวงหินศิลาจารึก พิธีพุทธาภิเษกบวชชีพราหมณ์ และงานบุญประจำปีประทายข้าวเปลือก ณ วัดศิลามงคล ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในวันที่ 28-29 ธันวาคม พ.ศ. 2564 วันอังคารที่ 28 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา เปิดรับบริจาคทั่วไป เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 16 นาฬิกา ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ เวลา 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เวลา 20 นาฬิกา พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดเทียนชัย สวดคาถาพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืน เวลา 4 นาฬิกา ดับเทียนชัย วันพุธที่ 29 ธันวาคม เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงหินศิลาจารึก เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์บิณฑบาตรอบวิหารหลวงพ่อองค์ตือ ถวายพระตาหารเช้าและข้าวเปลือก พระสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูภาวนาสกลธรรม หลวงปู่ขาวพุทธลักขิโต เจ้าอาวาสวัดป่าคุณคำวิปัสสนา พระครูภัทรธรรมประยุทธ์ เจ้าคณะตำบลธาตุพนม ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดศิลามงคล ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน อาหาร น้ำปานะตามวันเวลาดังกล่าว ติดต่อสอบถามโทร 093-875-1183 093-875-1183
แก้วขอให้แคล้วหมู่
ขอเชิญร่วมงานสมโภชหลวงพ่อองค์ตือ บวงสรวงหินศิลาจารึก พิธีพุทธาภิเษกบวชชีพราหมณ์ และงานบุญประจำปีประทายข้าวเปลือก ณ วัดศิลามงคล ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในวันที่ 28-29 ธันวาคม พ.ศ. 2564 วันอังคารที่ 28 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา เปิดรับบริจาคทั่วไป เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 10 ขอเชิญร่วมงานสมโภชหลวงพ่อองค์ตือ บวงสรวงหินศิลาจารึก พิธีพุทธาภิเษกบวชชีพราหมณ์ และงานบุญประจำปีประทายข้าวเปลือก ณ วัดศิลามงคล ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในวันที่ 28-29 ธันวาคม พ.ศ.
2564 วันอังคารที่ 28 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา เปิดรับบริจาคทั่วไป เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 16 นาฬิกา ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ เวลา 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เวลา 20 นาฬิกา พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดเทียนชัย สวดคาถาพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืน เวลา 4 นาฬิกา ดับเทียนชัย วันพุธที่ 29 ธันวาคม เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงหินศิลาจารึก เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์บิณฑบาตรอบวิหารหลวงพ่อองค์ตือ ถวายภัตตาหารเช้าและข้าวเปลือก พระสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูภาวนาสกลธรรม หลวงปู่ขาวพุทธลักขิโต เจ้าอาวาสวัดป่าขุนคำวิปัสสนา พระครูภัทรธรรมประยุทธ์ เจ้าคณะตำบลธาตุพนม ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดศิลามงคล ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน อาหาร น้ำปานะตามวันเวลาดังกล่าว ติดต่อสอบถามโทร 093 875 1183 093 875 1183